สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับโจอีกแล้วครับที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้เป็นเมนูนี้นะครับแกงผักหวาน ผักเป็นยอดผักหวานนะครับเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวล้าง ให้สะเด็ดน้ำไว้นิดนึงแล้วก็ แกงผักหวานนี้จะโจ๊กจะใส่ ปลาย่างอันนี้ก็ปลาย่างตัวเองเป็นปลาช่อนย่างเองเลยนะครับไปจับมามาย่างเองเลย ลมควันนะครับใช้เปลือกมะพร้าวย่างแล้วก็ เอาใบตองปิดด้านบนใช้ไฟอ่อนๆย่างนานๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องแช่น้ำไว้ก่อนเพราะตอนแรกมันจะแข็งเราจะแกะเอาแต่เนื้อนะครับก้างเราเอาออก โอเค ตอนนี้เรามาเริ่มของส่วนของเครื่องแกงก่อนดีกว่า ก็ส่วนผสมแรกนะครับ พริกนะครับพริกแห้งทั้งเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กนะครับ ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด เม็ด โจ๊กทานเผ็ดเนาะหอมแดงครึ่งถ้วย กระเทียมหนึ่งหัว กะปิก็ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งได้ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมา โขลกเครื่องแกงกันก่อนเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เริ่มจากพริก พริกอันนี้โจ๊กล้างน้ำไว้นะครับทำความสะอาดแช่น้ำนิดนึงแล้วก็เกลือนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มก่อนเลยโขลกพริกให้แหลกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาโขลกพวกกระเทียมหอมอะไรอย่างเงี้ยทีหลัง เดี๋ยวตรงนี้จะขอโขลกพริกก่อนแล้วกันครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่สักพักใหญ่ๆ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะโฟกัสให้นิดนึงจะได้เห็นชัดๆอ่ะ โจ๊กจะเอาไม่ละเอียดมากนะครับก็คือหยาบๆนิดนึง ตามด้วย นะครับกระเทียม กระเทียมมันน้อยกว่านะครับก็เลยโขลกกระเทียมก่อน แล้วก็อันนี้หอมแดงนะครับ โอเคตรงนี้คงต้องโขลกอีกสักครู่หนึ่งนะครับ พอแตกแล้วก็ใส่กะปิไปเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะโขลกทีเดียวยาวเลยนี่นะครับ เพราะว่าหอมแดงแหลกไม่ยากนะฮะหอมแดงกระเทียมอะไรอย่างนี้ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวโจ๊กขอไปโขลกก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆก็โขลกมาจนแหลกเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปแกงกันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวโจ๊กขอตักใส่ถ้วยก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ อ่าที่เตาเลยแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ อ่าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่พริกแกงก่อนเลยอันดับแรก นี่นะครับที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ ก็คนให้มันแตกนิดนึงนะครับเราเร่งไฟให้มันเดือดเดือดเลยตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราจะตั้งไฟสักครู่นะครับให้พริกแกงกับน้ำเนี่ยมันเดือดสักครู่หนึ่งแล้วมันจะมีกลิ่นหอมออกมา เหมือนเคี่ยวพริกแกงไปสักครู่หนึ่งก่อนแล้วค่อยมาใส่อาปลาย่างแล้วก็ผักหวานอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้พริกแกงโจ๊กเดือดแล้วนะครับสีสันจัดจ้านมากเพราะว่าใส่พริกพริกเม็ดใหญ่ ค่อนข้างเยอะสีมันจะเลยค่อนข้าง เข้มนิดนึง เราก็จะเป็นปลาย่างนะครับที่โจ๊กแกะเอาไว้แช่น้ำแล้วก็แกะเอากระดูกตรงกลางมันออก ก็ใส่ลงไปเลย คือไม่ได้แกะเอาแต่เนื้อจริงๆนะครับคือ ส่วนตัวโจ๊กเนี่ยยังชอบทานหนังมันอยู่หนังมันหอมก็จะแกะเอากระดูกตรงกลางกับพวกกระดูกแข็งๆออกไปก่อน ก็เดี๋ยวรอเดือดอีกรอบนึงครับเราก็จะมาใส่ผักหวาน เราก็รอผักหวานสุกก็จะปรุงรสปรุงรสนี้ก็จะมีน้ำปลาน้ำปลาร้า หลักๆโอเคครับเดี๋ยวรอรอมาเดือดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เดือดแล้วแล้วปลานิ่มแล้วนะครับปลาคือโจ๊กตุ๋นมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เราก็จะเป็นผักหวานครับที่ล้างเด็ดเอาไว้เป็นยอดผักหวานนะครับ มีแต่ยอดสวยๆเลย เคยซื้อเจ้าหนึ่งใบล้วนๆเลยหมายถึงใบใบที่ไม่ไม่ใช่ยอดอ่อนๆนะฮะ ยอดก็มีแต่ก้านมาเล็กๆบดแสบ นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะยุบลงไปอีกนะครับผักหวาน น้ำก็ประมาณนี้ครับกำลังดี มาละ หน้าตาเริ่มเป็น เป็นตาแสบ ก็เดี๋ยวตั้งแบบนี้สักครู่นะครับให้ผักหวานสุกไม่งั้นนะถ้ามันไม่สุกเลยเนี่ย หลายๆคนอาจจะจะไม่ชอบกลิ่นเหม็นเขียวของมัน ดังนั้นก็เอาให้สุกไปเลยทีเดียวครับจะได้สบายใจด้วย โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะได้ที่ละ ก็ ส่วนต่อไปนะครับโจ๊กจะใส่น้ำปลาร้านะครับ เป็นอันนี้น้ำเป็นเป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับ หลังจากใส่น้ำปลาร้าไปแล้วเราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะครับก็ ลดไฟลงมาเบาๆได้เลยครับหรือปิดเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้ว พร้อมทาน แต่เพียงแค่ว่าปรุงรสก่อน อ่าโอเค ใส่น้ำปลาให้หอมอีกนิดนึง เพราะว่าน้ำปลาร้าโจ๊กใช้สำเร็จรูปเนี่ยเขาจะปรุงรสมาแล้ว แต่ถ้าเป็นน้ำปลาร้าที่เราต้มเองนะครับ ก็อาจจะต้องมี อ่า ใส่นู่นใส่นี่เพิ่มรสชาตินิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของอาหารแนวนี้เลยก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นนี่นะครับผงชูรสครึ่งช้อนชา ใส่ไปให้นัวๆ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ แกงผักหวานใส่ปลาย่างสูตรของนายต้มโจ๊ก ง่ายๆ หอมอร่อย เอาจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆหาปลาย่างแบบโจ๊กไม่ได้จริงๆนะครับ ใช้ปลาดุกย่างก็พอพอพอจะกล้อมแกล้มไปได้ เพราะว่ามันก็มีความหอมของเนื้อปลาที่ถูกย่างเหมือนกันนะครับ ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนในที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเพื่อนๆลองทำทานดู หรือว่าใครมีสูตรใกล้เคียงกันอย่างนี้หรือเด็ดๆกว่านี้อะไรก็แนะนำกันมาได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในเมนูถัดไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ